หอพักแต่ละที่ ผู้คนมักจะมอง ว่าเป็นอาชีพที่สบาย และรองเงินในแต่ละเดือน แต่ปัญหาของอาชีพนี้ ที่เมื่อเกิดเหตุร้ายแรง ก็จะทำให้ลูกค้าหวาดกลัว และส่งผลกระทบให้กับหอพัก และการแก้ปัญหาส่วนมาก ก็มักจะปิดข่าวภายใน เพื่อไม่ให้ลูกค้าตื่นกลัว และความอยู่รอดของธุรกิจ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ทุกๆช่องทางของเทวดาเจ้าพ่อ สามดี เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เป้ชายหนุ่ม ยี่สิบ ปี เขาเพิ่งแต่เข้ามหาลัย และกำลังใกล้จะเปิดเรียน จึงทำให้ตนกับพ่อ ต้องวิ่งหาหอพักรอบๆที่อยู่ไม่ไกลจากมหาลัย โดยในครั้งนั้น ก็ได้เข้าไปสอบถามหลายหอพัก แต่จะมีอยู่หอพักหนึ่ง ที่เมื่อได้เข้าไปพูดคุย ก็ทำให้ทางพ่อชื่นชอบ ในราคาที่ถูกและประหยัด ผมว่ามันดูน่ากลัวนะ เอาเถอะน่า ที่ไหนก็เหมือนกันแหละ ใกล้เปิดเทอมแล้วมีเต็มแน่นอน ด้วยเป้มองดูรอบๆก็ทำให้ตนไม่สบายใจถึงสภาพที่เก่าทรุดโทรม และดูน่ากลัวยังไงชอบกล แต่ด้วยราคาที่พอฟัง และอยู่ไม่ไกลจากมหาลัย จึงทำให้พ่อของเป้ เลือกที่จะให้อยู่หอนี้ และทำสัญญาเข้าอยู่ทันที การเข้าพักวันแรก ก็เป็นปกติทุกอย่าง ที่เปรีบขนของลง และพ่อเดินทางกลับต่างจังหวัด ซึ่งห้องพักภายใน ก็เป็นรูปแบบปกติ ที่มีเครื่องใช้เพียบพร้อม ไว้ให้ผู้เช่าได้ใช้งาน แต่เมื่อเป้กำลังจะเข้าห้อง ตนก็ได้พบกับเพื่อนห้องตรงข้าม ที่เป็นหญิงสาวหน้าตาดี และกำลังจะเข้าห้องเช่นกัน ซึ่งการพบเจอครั้งแรก ก็ทำให้เป้สนใจ และอยากรู้จักเธอคนนั้น ที่พักอยู่ห้องตรงข้ามของตน ในกลางดึกคืนนั้น ก็เป็นการพักคืนแรก ที่เป้ยังไม่ชินกับที่นอน และนอนหลับยากเพราะแปลกที่ แต่เมื่อนอนได้สักพัก เป้ก็ได้ยินเสียงห้องตรงข้าม ที่คล้ายกับคนทะเลาะกัน จึงทำให้ตนเข้าใจ ว่าคงเป็นหญิงสาวกับแฟน ที่มีเรื่องทะเลาะกันแน่ๆ ในเวลาต่อมา เป้ก็ได้เจอกับเหตุการณ์ ที่เป็นร่างของหญิงข้างห้อง ได้ทะเลาะกับชายคนหนึ่ง ด้วยอารมณ์ที่ร้อนรุนแรง ซึ่งในขณะนั้น ทางเป้ได้แต่นอนดู เพราะไม่สามารถขยับตัวได้ คล้ายกับว่ากำลังถูกผีอำ แต่ในเหตุการณ์นั้น ก็ทำให้ฝ่ายชาย ได้ใช้มีดที่เตรียมมา ฟาดฟันเข้าไปที่คอ จนเกิดเป็นภาพที่สยองขวัญ เปได้ตื่นขึ้นมา จึงรู้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมด ตนเพียงแค่ฝันไป และไม่มีเสียงเหตุการณ์ทะเลาะกัน อยู่มาได้หนึ่งอาทิตย์ ก็เป็นเวลาหลังเลิกเรียน ที่เปลงรถประจำทาง และเดินกลับห้องเหมือนทุกวัน โดยในทุกครั้ง เปจะสังเกตห้องตรงข้าม ที่ด้านในห้องของเธอ คล้ายกับว่าไม่มีคนอยู่ และไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา แต่ในบางครั้ง เมื่อเป้ได้ยินเสียงเปิดประตู ตนจะเปิดออกมาทักทาย แต่กลับไม่พบเจอใครสักคน ในกลางดึกคืนนั้น ทางเป้ก็นั่งทำงาน ที่ทางอาจารย์ให้มา เพื่อเตรียมไปส่งในวันพรุ่งนี้ แต่ในขณะเดียวกัน ก็ได้ยินเสียงสะอื้นร้องไห้ ที่ดังก้องทั่วด้านนอก คล้ายกับคนเสียใจรุนแรง เมื่อเปิดประตูออกมา ก็พบว่าห้องฝั่งตรงข้าม ได้เปิดประตูแง้มไว้ และภายในห้องปิดไฟมืด โดยเสียงผู้หญิงที่ร้อง ก็ได้ดังมาจากห้องนี้ ที่คงกำลังจะเสียใจ และคงต้องการความช่วยเหลือบางอย่าง ขอโทษนะครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหม เป้เปิดประตูเข้ามา และสอบถามด้วยความเป็นห่วง ที่เห็นเธอนั่งอยู่ข้างเตียง และร้องไห้ด้วยเสียงสะอื้น แต่เมื่อเป้เดินมาหยุดที่ปลายเตียง ก็ทำให้เห็นถึงรายละเอียด ที่ความรู้สึกตอนนั้น ได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เพราะสิ่งที่เจอตรงหน้า คือร่างของเธออีกร่าง ได้นอนจมกองเลือดที่พื้น โดยสภาพที่ถูกปาดคอ เสียงประตูได้ดังขึ้น ที่ทำให้รู้ว่าตอนนั้น ตนกำลังติดอยู่ด้านใน และภาพที่เจอต่อมา คือร่างของเธอทั้งสอง ได้ลุกหันมามองช้าๆที่ทำให้เห็นถึงใบหน้า มีบาดแผลฉกรรจ์ที่คอ และสิ่งที่เจอตรงหน้า ก็ได้หายไปทั้งหมด ที่เป้ได้มองรอบๆก็พบว่ามีรูปเธอตั้งอยู่ ที่เป็นรูปใช้วางหน้าศพ พร้อมกับเครื่องเซ่นที่วางตรงหน้า เมื่อเป้ตั้งสติได้ จึงรีบเปิดประตูออกมา และกลับเข้าห้องในทันที เจ๊ ห้องตรงข้ามผมมีผี ทำไมเจ๊ไม่บอกผม เปได้เข้ามาโวยวาย ถึงเหตุการณ์ที่เจอเมื่อคืน จนทำให้เจ๊เจ้าของหอพัก เริ่มน่าเสียกับคำถาม โดยในครั้งนั้น เจ๊ก็ได้สารภาพกับตน ถึงห้องที่อยู่ตรงข้าม ที่เมื่อก่อนเคยเป็นของผัวเมีย และในคืนหนึ่ง ได้เกิดเหตุมีปากเสียงกัน และทะเลาะกันอย่างรุนแรง จนทำให้ทางฝ่ายชาย ได้ลงมือปาดคอฝ่ายหญิง ซึ่งตรงกับฝันที่ฝันในวันแรก ซึ่งเหตุการณ์นั้น ก็ทำให้เจ้าของหอปิดข่าว และทำพิธีกันแบบเงียบๆเพื่อไม่ให้ผู้คนแตกตื่น และส่งผลกระทบถึงธุรกิจ แต่ผู้คนที่มาพัก ก็มักจะเจอเธอเป็นประจำ บางก็ได้ยินเสียงร้องไห้ หรือไม่ก็เห็นเธอเดินหายเข้าห้อง ซึ่งทางเจ้าของหอ ก็ได้ปิดห้องอย่างถาวร และนำเครื่องเซ่นไปไหว้ เพื่อไม่ให้เธอออกมาอาละวาด และการเจอเหตุการณ์นั้น ก็ทำให้เป้ย้ายออกไป โดยเจ้าของหอคืนมัดจำ และขอร้องให้ทางเป้ เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ และอย่าไปเล่าให้คนแตกตื่น เพราะทางหอพักแห่งนี้ ยังต้องเปิดให้ใช้บริการต่อไป